สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม VALORANT part ที่สามกันแล้วเราใช้รับชมกันเลย
Don't know who the cipher on their side is.
โอเค ครับมา
Real mystery.
เราจะมาสำรวจ map กัน map นี้คุณคุณประเทศอะไรวะเนี่ยอ๋อแม่เห็นชื่อก็รู้เลยโอ้วันนี้เราจะมาเล่นตัวกระซับเอ้ยซับกระซับอะไรล่ะอะไรเนี่ยมันคือ skill อะไรติดตั้งกดยิงและใช้เป้าเล็งของคุณชี้ไปยังพักมองช่างเหอะง่ายเหมือนฮิวว่างั้น
For you.
ใช่แหละฮิวเฮ้ยไม่มีใครดูเอ
No charges left.
Spike planted.
ลืมดูครับโทษทีเกมแรกด่านนี้ด่านเล็กไม่รู้เชือกแค่นี้ให้กระโดดขึ้นเองก็ได้มั้งหรือว่าสำหรับคนที่ไม่มี skill กระโดดอาจจะใช่อย่างตัวผมอะตัวผมไม่มี skill โดดครับมี skill heal กันกำแพงแล้วก็อะไรก็ไม่รู้สองสองครับเกมนี้ผมพลาด
Enemy spotted.
One enemy remaining.
This is no problem.
ทันครับ
Spike defused.
โอเคทันมาดีใจเลยขนาดนั้นแค่กูระเบิดทัน
That was good, but we are not done.
ดีใจ ซะว่า ดีนะผมเพิ่มเลือดให้เขาเออตอนแรกไงเห็นเลือดเขาลดเราเพิ่มให้ไงโอ้ถ้าผมไม่เพิ่มนะตะเกียข้อแก้ตัวฟังขึ้นมากเลยเจฟเจ้าทำข้อแก้ตัวของเจ้าซะแบบสุดยอดดูดิเขาจะมาทางไหน
Spike planted.
Healing you. My ultimate is not ready. Ciao. Barrier created.
Last player standing. One enemy remaining.
Three down.
ไม่
I will not. Ah.
เออ กันกำแพงขวางตัวเอง
Who are you?
สุดยอด
Copy of me?
เซฟ
<laughs> Where did you come from?
กั้นกำแพงขวางตัวเอง สุดไม่สุดคุณดูเอาเอง ยังไง ไม่อยากจะคุยนะ จับตัวนี้ครั้งแรก แหม เล่นได้ขนาดนี้ก็สุดยอดละเซฟ คุยตัวเองอีกแล้ว คุยกับคนอื่นก็ได้มั้ง แล้วใครอ่ะ นั่นน่ะสิใคร
Let's push them out.
อืม
Wall raised.
เยอะ เข้ามากันเยอะ โอ้โอ้เสียงลมเข้าอะไรก็ขอโทษด้วย
Healing you.
Enemy spotted.
รอครับ
Enemy spotted.
Spike planted.
Eliminated.
Last player standing.
อือหือ พลาดเองครับ
Come on, guys, take out their healer. It's super annoying to kill people twice.
อืม บนเหรอ ไม่ฮิวเพื่อน เพื่อนไปอีกทางหนึ่งอะจะฮิวได้ไง ใช่ไหมทุกคน เออ โอ้เราอยากคิวแทบเป็นแทบตาย ใช่ไหม เออ มองหน้ามันหาเรื่อง อีทำหน้าเข้ม เหมือน
I got you, bruv.
อืมขอโทษครับ
No charges left.
อันตีของผมน่าจะเป็นฮิวพวกเดียวกันครับ อืม อะไร
Spike planted.
ฮิวก่อนครับ
Your duty is not over.
Yo,
One enemy remaining.
you could do that too.
เพื่อนกู้อยู่ อื้อหื
Last player standing.
อ
All good. All good.
ดีแล้วครับที่เราชุบ อันตีผมมาพอดีไงเลยผม ชุบเพื่อน
Good work, friends.
ดีกว่า
Keep using my vision to your advantage.
แต่ผมไม่ชุบ ผมมีหวังแพ้ไปนานแล้ว โอเค เอ มีซื้อ skill ได้อะไรได้บ้าง skill เนิร์ดโอเค ซื้อเต็มเลยแล้วกัน skill ปาระเบิด ผมจะเดินเนิร์ดครับ ฝ่ายตรงข้ามจะเดินเนิร์ดโคตรเยอะ คิวตัวเองได้ไหมเนี่ย อ๋อ คลิกขวาคิวตัวเองครับ
Cypher removed.
ออกมาสิ
Opponent killed.
One enemy remaining.
ออกมาก็กล้ายิงครับ
You were a boulder. I am a mountain. Burn bright, Phoenix.
คลิกขวาฮิวตัวเอง คลิกซ้ายฮิวเพื่อน อันตีเราก็ชุบชีวิตเพื่อนแล้วกดคลิกซ้ายหนึ่งที ก็จะชุบเพื่อนขึ้นมา โอเค skill แรกจะเป็นกั้นกำแพง skill สองจะทำเป็นกำแพงติดหนืด ไม่ skill สองคือปาระเบิดแล้วติดหนืด คงไม่มาแล้วนะ
You will not kill my allies!
Enemy spotted.
One enemy remaining.
For you.
Bigger they are, the harder they fall.
ว่าแต่จะฮิวเพื่อนไงครับ รักเพื่อน
Keep it up. Screw up and they're on us.
ปืนนี้จะยิงเข้า นั่นแหละ น่าจะ ไม่ เขาก็บอกนะว่ายิงตรงไหนตรงไหนลดเท่าไหร่ แต่ผมอ่านไม่ออก เอ้ย อ่านออกนั่นแหละ แต่ขี้เกียจครับ เดี๋ยวให้ผมอ่านเลย เพราะว่าตัวละครนี้ชอบรองเท้าครับ ดูจากทรง ด่านนี้เป็นเหมาะกับเขามาก
I got you, bruv.
อืม ขอโทษครับ
Come on, let's go!
Wall raised.
Enemy spotted.
เจ็บนะเนี่ย
One enemy remaining.
Me?
ชนะ
Spike spotted.
ชนะก็ชนะแบบงงงงงง
They're supposed to be fighting back, right?
งงมาก งงมาก งงมากๆ ไปกัน A ดีกว่าครับ
Keep them out.
กันได้แค่เนี้ย
Barrier created.
I know exactly where you are.
Last player standing.
อื้อหือหมอบ
Spike planted.
หมอบแล้วเนี่ยเราพลาดเองครับ
Pick, we move in. Got it?
โอเคครับ มาเอาใหม่ ชันบีบ้างดีกว่า
Let me show you how the boss does it.
Enemy spotted.
Precision kill.
เขาจะไปทางไหนบ้างเนาะ
I see someone.
รอครับ
One enemy remaining.
Enemy removed. Last enemy taken out.
เขาทำอะไรแก skill เขาเหรอ
Y'all better keep up.
น่าจะเป็น skill เขามั้ง รอครับ
Watch this! Enemy spotted.
มีกลัวบ้างเหอะแม่คุณ
For you. Fire in the hole! Your duty is not over.
Spike planted.
Yo, you could do that too.
You will not kill my ally.
อือหือ ตัวจริงไปแล้วนะ
Last player standing.
ชุบมาเพื่ออะไรคนนี้
Last round before the switch.
ชุบคนอื่นบ้างดีกว่า
Spend it now
ชุบคนนี้ คนเดียวเดี๋ยวคนอื่นน้อยใจ
or it's gone. Enemy spotted. Bunch of guys here.
อือหือ ไม่น่าออกมาเลย ลูกนี้นั่งรออีกสักพักดีกว่าครับ ยิงเข้าตัวยิงเข้าขาโอ้โห เลือดเหลือไม่ค่อยมากหรอก แต่ฝั่งเขามีตัวซับอยู่ครับ
Buried. Where is everyone hiding?
Spike planted.
One down.
Last player standing. One enemy remaining.
Foolish.
ระเบิดอยู่นู่น ทันหรือเปล่า
Clutch.
You forget, I always play high stakes.
Your web is deadly, Cypher.
Switching sides.
สลับฝั่งเลยเนี่ย ไม่ใช่สิ เออ ใช่ สลับฝั่ง ใช่ครับ สลับฝั่ง เราอีกสิบห้าวิ อื้อหือนานเนาะ อะไรวะเนี่ย คือ อะไร ปู ไม่น่าจะใช่
Headshot.
One enemy remaining.
Stand down. I have the spike. Spike planted.
รอเลย ชนะครับ
They're desperate.
The spike is still in base.
เล่นดีๆแหละ
Fire in the hole!
ไม่ได้มองข้างล่างครับ จบเลย แต่เราก็ไง ยังไงเราก็ต้องนำครับ
Blocking sight.
ถ้าเราไม่นำเงี้ยเพื่อนก็ไม่ยอมเข้า ต้องมีคนเสียสละครับ
Spike planted.
นั่นแหละ ต้องคือผมเลย
One enemy remaining.
ผมยอมเสียสละเสมอครับ เพื่อชัยชนะ โอเค ชนะครับ
Attackers win.
เอาละครับช่วยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย